ทนายรัชพลวันนี้พาผู้เสียหายมาทำอะไรครับ
คือหลังจากที่ผมได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับ ว่ามีการรีดเงินกันในโรงพักเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มาแจ้งความเนี่ยมันก็จะไม่เป็นคดีนะฮะแล้วก็มันจะไม่คืบหน้า เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็เลยมายื่นหนังสือนะครับ ถึงท่าน พลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์นะครับ ให้ ช่วยดำเนินคดีนะครับในเรื่องเนี่ยเพราะว่า จากหลักฐานที่ได้มานะครับ มันก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามันมีการ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับ ก็คือการไม่ ดำเนินคดีกับเจ้าของบ้านนะครับ เพราะว่า ไอ้ไปแจ้งความเนี่ยผมดูแล้วนะไอ้ ผู้แจ้งเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้นะครับ ชื่อเจ้าของบ้านก็อีกคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นคนละคนกันเนี่ย แล้วทำไมคุณจะบอกว่าเป็นสายลับเนี่ยนะครับ ผมขอดูหน่อยว่าเป็นสายลับเนี่ยตำแหน่งอะไรนะครับ มีเงินเดือนเท่าไหร่ มีการจ้างงานอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขอดูในส่วนนี้นะครับ ผมถ้าเกิดว่ามีผู้แจ้งเบาะแสเนี่ย เจ้าของบ้านเนี่ยมอบอำนาจให้ไปแจ้งหรือเปล่านะครับ ตามบันทึกประจำวันเนี่ยมันไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีผู้แจ้งอาจจะเป็นคนข้างบ้านก็ได้หรืออะไรก็ได้เนี่ยครับมาแจ้งให้ดำเนินคดีเนี่ยคุณก็ต้องดำเนินคดีกับผู้เล่นการพนันทุกคนนะครับ การที่ไม่ดำเนินคดีกับเจ้าของบ้านเนี่ย อันนี้มันเท่ากับว่า คุณเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ โดยไม่ชอบนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาแจ้งความขอให้ดำเนินคดีนะครับ หลักๆในเรื่องเนี้นะครับเป็นหนึ่งเรื่องนะครับ แล้วก็เรื่องที่เขาให้มีการโอนเงินคืนเจ้าของบ้านเนี่ย ผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องการพนันเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับเรื่องนอกกฎหมายตำรวจเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปเคลียร์หรือว่าไกล่เกลี่ยได้นะครับ แล้วก็การที่ฉ้อโกงกันในวงพนันเนี่ยไม่สามารถที่จะแจ้งความได้ เพราะว่าไอ้ข้อหาฉ้อโกงเนี่ยมันจะต้องเป็นผู้เสียหาย หมายถึงว่า คุณเนี่ยจะต้องไม่มีส่วนกระทำความผิดในทางกฎหมาย แต่ว่าการเล่นการพนันเนี่ยคุณก็ผิดแล้วนะครับ ตัวเองเนี่ยผิดแล้ว เพราะฉะนั้นไปแจ้งความเนี่ยมันไม่ได้ เพราะว่าไม่ถือว่าเป็นผู้เสียหายตามกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนเนี่ยที่ให้มีการคืนเงินเจ้าของบ้านเนี่ย แล้วเหตุเนี่ยนะครับดูจากสลิปการโอนเงินเนี่ยมันชัดเจนว่าเป็นวันแล้วก็เวลาที่ทุกคนเนี่ยอยู่ในโรงพัก มันก็ชัดเจนแล้วทุกคนเนี่ย4คนเนี่ยที่โอนเงินเนี่ยครับพูดตรงกันทุกอย่างเลยนะครับตามรายการที่ปรากฏมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าเชื่ออยู่นะว่า ไอ้พวกเนี่ย มันมีการโอนเงินกันจริงนะครับแล้วก็ต้องบอกนะนี่เขาเป็นคนนะครับไม่ใช่ควายนะครับที่จะไปโอนเงินกัน 800,000 500,000 เนี่ยนะครับ คือคนปกติเขาจะโอนเงินกันเรื่องพวกนี้ได้ยังไงอ่ะมันก็ต้องมีเหตุที่จะทำให้เขาโอนเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนเนี่ยก็อยากให้มีการสอบสวนกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าอีกไม่นานเนี่ยทางน.3 จะมีการแถลงนะครับก็ต้องบอกว่าขอความกรุณาอย่าช่วยเหลือกันนะครับเพราะว่า พยานหลักฐานมันชัดเจนอ่ะถ้าเกิดว่ามีการช่วยเหลือกันเนี่ยแล้วจะตอบสังคมยังไงนะครับแล้วการที่ละเว้นปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมัน จะให้ความเป็นธรรมกับทางผู้เสียหายได้ยังไงแล้วก็เงินมันโอนกันจริงเนี่ยนะครับตรงเนี้ยถ้ามีกล้องมานะก็เอามาดูนะครับว่า เวลาที่เขาโอนเงินกันเนี่ยเขาโอนกันในลักษณะใดนะครับหรือว่ามีการควบคุมมีการข่มขู่อะไรยังไงบ้างนะครับก็ขอให้ ชี้แจงนะครับอย่าเอาแต่วาจานะครับขอให้แสดงพยานหลักฐานหน่อยนะครับว่าสายลับเนี่ยมีการจ้างงานกันเป็นสายลับไหมหรืออะไรยังไงมีตำแหน่งอะไรมีเงินเดือนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในเรื่องของการโอนเงินเนี่ยโอนกันยังไงบ้างนะครับมีการข่มขู่ข่มเหงหรืออะไรยังไงเอากล้องมาแสดงนะครับอยากจะเห็นตรงนี้ครับ
มาร้องปปเนี่ยเอา157ใครบ้าง
ก็มี7คนเนี่ยอย่างต่ำนะครับตำรวจที่เกี่ยวข้องที่มีรายชื่อเนี่ย7คนแล้วก็ วันนั้นเนี่ยนะครับเท่าที่ทราบจาก พยานทั้ง4คนที่เขาให้สัมภาษณ์ในรายการเนี่ย ทุกคนก็พูดตรงกันนะครับว่าตำรวจเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า20คนแต่ว่าจะถึง40หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยก็ต้องขอดำเนินคดีกับ7คนที่เกี่ยวข้องนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็ต้องไปสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมว่ามีใครบ้างที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีใครบ้างเนี่ยที่ เข้ามาร่วมมีส่วนในเรื่องนี้นะครับเพราะว่า ตัวพยานที่อยู่ในเหตุการณ์เองเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่า ในห้องสอบสวนเนี่ยมีตำรวจอยู่หลายคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตัวผมเองผมไม่เชื่อนะครับว่าจะมีแค่7คนนะครับแล้ววงเงินเนี่ยมันจำนวนสูงนะครับน่าจะมีคนที่เกี่ยวข้องแล้วก็ได้รับผลประโยชน์ในส่วนนี้ด้วยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ
หนึ่งคนตามรายชื่อที่มี
ตามรายชื่อที่อยู่ในบันทึกจับกุมนะครับครับผม
จับกุม ส่วนผู้บังคับบัญชาที่สูงกว่านั้น โดยเฉพาะผู้กำกับที่ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน ที่เป็นคนละเรื่องกันอย่างเงี้ย ยังไม่ได้รวมใช่ไหม
ยังไม่รวมครับคือถ้าเอาจากพยานหลักฐานเนี่ยเท่าที่เห็นนะก็คือ7คนในเอกสารนะครับส่วนคนที่เหลือที่มาจับกุมหรืออะไรเนี่ยตรงเนี้ยผมไม่เห็นเอกสารนะครับก็คงต้องเป็นทางพยานนะครับว่าจะสามารถชี้แจงได้แค่ไหนนะครับแล้วก็ จากการขยายผลนะครับว่าวันนั้นเนี่ยมีใครไปจับกุมบ้างนะครับเพราะว่ามันมีการแจ้งล่วงหน้าแล้วนะครับมีการแจ้งล่วงหน้าแสดงว่าคุณต้องเตรียมพร้อมแล้วนะฮะตรงเนี้ยมันก็สอดคล้องกันว่ามันมีการวางแผนกันมาตั้งแต่แรก นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ต้องไปขยายผลเอาว่ามีใครที่เกี่ยวข้องบ้างครับ
ผู้หญิงจะพูดต่อศาลได้ไหม
มาพูดได้ครับ
เอากลางเลยครับ
ผมช่วยถือ
เอาไว้ลง ปรับไม้ลงลาย บังหน้า วันนี้มาเป็นตัวแทนนะครับมาคนเดียว
ใช่ค่ะมาคนเดียวค่ะ
เมื่อวันก่อนไปที่สำนักงานทนายรัชพล
ใช่ครับคนนี้
ใช่ค่ะ
สามคนใช่ไหม
อ๋อมาคนเดียวคนเดียว
อ๋อมีหนูคนเดียวค่ะมี
คนเดียวนะ
อีกสองคนเป็นทนาย
คนเดียว
ขอให้เขาเป็นทนายนะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่ทางตำรวจเขาระบุมาบอกว่าเราเป็นแก๊งอ่ะ แก๊งไปต้มตุ๋นเขาอ่ะไปเล่นไพ่เล่นอะไรเงี้ยตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเอาเราเป็นป่ะ
ไม่เป็นความจริงค่ะเพราะว่าคนที่เล่นด้วยกันเจ็ดคนนั้นน่ะ ส่วนตัวหนูเองก็ไม่ได้รู้จักทั้งเจ็ดคนหมดนะคะหนูจะมีแค่สองคนที่หนูรู้จักในส่วนหนึ่งแล้วก็เพื่อนด้วยกันเนี่ย แล้วก็มีสมาชิกใหม่ในนั้นที่เล่นวันนั้นอีกสองคนนะคะที่เป็นสมาชิกใหม่เข้ามาเล่นแค่ครั้งเดียว
รู้จักกันก่อนแล้วแค่สองคนรวมเราก็เป็นสามคนใช่ไหม
ถ้ารวมเจ้าของบ้านด้วยก็จะเป็นสี่คนค่ะใช่
เคยเล่นกันกี่ครั้งแล้วอ่ะที่บ้านเนี้ย
4 ถึง 5 ครั้งเนี่ยแหละค่ะไม่แน่ใจ
แล้วที่บอกโอนเงินเนี่ย
ไอ้เรื่อง
เวลาเดียวกันเลยป่ะ
ใช่ค่ะเวลาเดียวกันไล่เลี่ยนกันเลยค่ะ
ทั้ง7-8 คนเลยนะโอนเงินให้เจ้าของบ้านเนี่ยนะ
คนที่โอนเงินจะมีแค่สี่คนนะคะ
เราโอนไหม
โอนค่ะหนูเป็นหนึ่งในที่โอน
เอาเท่าไหร่
เราโอนเท่าไหร่
หนูโอนไป800,000ค่ะ
เอาไปถามเพิ่มมาช่วยทำไป
เดี๋ยวไอ้ที่แก๊งที่บอกว่าเป็นแก๊งหลอกลวงนะครับผมขอดูหลักฐานดีกว่านะครับว่าเขาเนี่ยมีการหลอกลวงไปต้มตุ๋นเจ้าของบ้านยังไงนะครับอย่าเกล่าวแต่ลอยๆนะครับเอาหลักฐานมานี่ผมมีหลักฐานทั้งนั้นเลยนะฮะหลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะกล่าวหาอะไรเนี่ยว่าเขาไปหลอกลวงเนี่ยนะครับประเด็นแรกนะเอาหลักฐานมาดูนะครับประเด็นที่สองเนี่ยไอ้ถ้าเขาไปหลอกลวงหรืออะไรกันนะมันเป็นเรื่องนอกกฎหมายนะครับผมว่ามันก็ดีออกนะครับคนชั่วๆเนี่ยหลอกกันเองตีกันเองยิงกันเองตายเนี่ยมันจะได้หมดไปจากโลกนะครับถ้าเกิดมันมีจริงนะฮะแต่ว่าไอ้หน้าที่ของตำรวจอ่ะมันไม่ควรไปยุ่งเรื่องพวกนี้ไม่ใช่ไปไกล่เกลี่ยให้เขามันไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นในตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าเรื่องที่เล่ามาเนี่ยที่บอกว่า เจ้าของบ้านเนี่ยไปขอให้ช่วยเพราะโดนหลอกลวงต้มตุ๋นมานะครับเสียไป10 ล้านแล้วตำรวจให้การช่วยเหลือโดยที่บอกว่าโอเคเดี๋ยวคุณแจ้งความแล้วเดี๋ยวผมไปล่อจับให้อย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันไม่ถูกต้องแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของตำรวจไม่ใช่คดีที่ตำรวจต้องทำนะครับคดีที่ตำรวจต้องทำเนี่ยมันคือ ต้องคุณต้องไปจับวงพนันนะครับไม่ใช่ว่า เฮ้ยมาช่วยเหลือคนที่เล่นพนันนะครับไอ้คนเล่นพนันนี่มันก็คือคนชั่วเหมือนกันนะมันคือคนที่ทำผิดกฎหมายแล้วคุณจะเข้าไปยุ่งอะไรกับเขามันไม่ใช่เรื่องของตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนเนี่ย
ที่ตำรวจก็ชี้แจงมาว่ามีการดำเนินคดี ไอ้เกี่ยวกับเรื่องการ
เรื่องเล่นไพ่
พนันที่เลยให้ใช่ไหม
เรื่องเล่นไพ่
ใช่ค่ะ
ข้อ8ข้อ9ใช่
ใช่ค่ะ เป็นป8ป9ค่ะที่ถูกแจ้ง
แล้วใครเป็นเจ้าเมือง
ไม่มีเจ้ามืออะค่ะแค่ผ่านการทำ
กันเหรอ
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่ถูกจับตั้งแต่เมื่อไหร่
วันที่10 มิถุนาค่ะ
10 มิถุนาเดือนนึงแล้วเนี่ยเดือนกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วที่ตำรวจบอกว่าส่งฟ้องศาล
ฟ้อง11จับวันที่10แล้วก็ขังไว้ไม่ได้ประกันตัว 11 ก็
ค้างไว้คืนนึงใช่ค่ะ
แล้วก็ลุกขึ้นเราไปฟ้องศาล
ครับ
ลุงใช่ค่ะไปเสียค่าปรับที่ศาล
แต่เขาปรับศาลตัดสินหน่อยใช่ไหมปรับเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ตัดสินเลย
ปรับเท่าไหร่โดนเขามาปรับเท่าไหร่
คนละ2,500ค่ะ
แล้ววันนั้นนึกไม่ได้ไม่บอกกับศาลอ๋อมีเรื่องเนี้ย ยังไม่รู้เรื่องที่จะโอนตังเนี่ย
มันคนละคดีกัน
คนละคดีกัน
คนละคดีกัน
ใช่ค่ะ
นี่เราก็หลังจากนั้นเราก็มารวบรวมมาคุยกันอีกสองคนใช่ไหม กับเพื่อนเราสองคนที่อยู่วงอ่ะที่เรารู้จักอ่ะเรื่องถึงได้มาร้องเรียนกับทนาย
ก็ปรึกษากันอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะปรึกษากันอยู่แล้วก็พอดีหนูมีเข้าไปที่สน.ลาดกระบังอีกครั้งหนึ่งกับเพื่อนสองคน
แล้วก็ไปติดตามคดี ไปคุยกับผู้กำกับ
คุยกับใคร
เข้าไปคุยกับผู้กำกับมารอบนึงค่ะใช่
ก่อนที่จะมาพบทนาย
ใช่ค่ะ
แล้ววันที่ไปคุยกับผู้กำกับ เป็นยังไงบ้างได้คุย
ผู้กำกับท่านก็บอกว่าพอดีคนที่ไปจับกลุ่ม เป็นสารวัตรที่เข้าไปจับกลุ่มก็ต้องเข้าไปคุยกับสารวัตรค่ะ
มันจำนวนตำรวจเยอะมากขนาดนั้นเหรอมันใช้
วันที่ไปจับเหรอคะ ตำรวจเยอะค่ะเยอะ
พอประมาณได้ไหมครับว่ากี่นายพอจำได้ไหมครับ
ตำรวจเขาเป็นคนพูดเองว่ามากกว่า20 นายอะค่ะ
20 ถึง 40 นาย
ที่บ้านเขาไม่มีวงจรปิดแถวนั้นไม่มีวงจรปิดมีไหมข้างบ้านถนนแถวนั้นมันก็น่าจะมี
ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะคะตรงนั้นก็ต้อง
เป็นของกลาง ที่เขาบอก700อ่ะ700
ไม่ตอนที่เอาไปที่ไม่เป็นความจริงนะคะที่700
ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็พูดมันข้อมูลไม่ตรงกันอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ ช่วงที่มีการส่งมอบเงินก็เขามีการถ่ายรูปไว้
หลักฐานการแชทอะไรไปพูดคุยกันหรือเปล่าครับ
กับใครคะ
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะไม่มีไม่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย
เรื่องบนหลักฐานที่มันยื่นเป็นเอกสารเป็นยังไงนะ
คือที่เรายื่นเนี่ยครับก็อย่างน้อยๆเนี่ยบันทึกใบแจ้งความนะครับที่ทางตำรวจส่งให้ทางนักข่าวเนี่ยนะครับชื่อเจ้าของบ้านกับชื่อผู้แจ้งเนี่ยมันไม่ตรงกันแล้วก็ไม่ปรากฏว่ามีการมอบอำนาจมานะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นสายลับเนี่ยก็คงไม่ได้นะครับผมแล้วก็พยานหลักฐานอื่นๆก็คือหลักฐานการโอนเงินเนี่ยที่เรามีเนี่ยซึ่งมันปรากฏ วันเวลาชัดเจนนะครับว่าขณะที่โอนเนี่ยเขาอยู่กันในโรงพักนะครับก็คือถูกจับอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็สอดคล้องกันละว่ามันมีการโอนเงินกันจริงแล้วมันน่าจะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยต้องโอนเงินกันราคาหลัก 800,000 หลัก 500,000 เนี่ยครับ
เขาบอก
ก็อย่างที่ตามข่าวนะครับเราก็ทราบกันนะครับว่า มีคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกโกง10 ล้านบาทไปแจ้งตำรวจนะครับตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะจัดการให้ลงบันทึกไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปล่อจับเอานะครับแล้วก็พอจับปุ๊บก็มีการบอกให้เขาโอนเงินคืนเจ้าของบ้านเพื่อให้เป็นการเยียวยาครับ
โอนไล่ๆกันเลย กี่คนอ่ะที่ตอนในโรงพัก
ทั้งหมด4คนนะครับก็ไม่ถึงกับไล่ติดแต่ว่าบ่าย 2บ่าย 4 1 ทุ่ม 2 ทุ่มแต่ว่าภายในวันนั้นเลย
วันเดียวกัน
ภายในวันที่ถูกจับเลย
สี่คนเหรอ
4 คน
ใช่ค่ะ
จับทั้งหมดเท่าไหร่ที่จับไปพร้อมๆ7 คนยกเว้นเจ้าของบ้าน
7คนค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งหมดควรจะจับ8คนแต่จับแค่7คน ครับ
รวมแล้วเท่าไหร่4คนเนี่ยยอดของที่แปด
มี800,000แล้วก็มี500,000 280,000แล้วก็ไอ้28,000แล้วก็17,000ค่ะ
นะครับของกลางนี่ 260,000
ประมาณ260,000ค่ะของกลาง
ไอ้เงินที่เขาบอกว่า เงินกองกลาง
เงินกองกลางที่อยู่ใน
เงินใช่ค่ะเงินกองกลางที่อยู่ในตัว
ตัวนะแล้วก็ที่ซุกตามนู่นตามนี่เนี่ยครับรวมกันเนี่ยได้ประมาณ
200,000
260,000เขาบอกว่าถ้าไม่ควักออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีข้อหาเพิ่ม
เพิ่มใช่ค่ะ
คนก็เลยกลัวกันก็เลยควักตามเนื้อตามตัวออกมากองไว้ตรงกลาง
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาไอ้พรบอุ้มหายเขามีกล้องวงจรปิดซึ่งเขายังไม่ได้เอาออกมาโชว์เหมือนกัน
ครับ
เราเห็นไหมมีการบันทึกไหม
ตัวนั้นหนูไม่แน่ใจว่ามีกล้องไหมไม่ทันได้สังเกตกันนะคะ
มีตำรวจในเครื่องแบบเข้าไปไหม
มีทั้งเครื่องแบบแล้วก็ตอนที่อยู่ห้องสอบที่ไม่นอกเครื่องแบบก็มี
ตอนในบ้านมีหลักฐานสืบสวน
ตอนในบ้านเหมือนว่าจะมีแต่เครื่องแบบไหมคะ คิดว่ามีแต่เครื่องแบบค่ะ
มีแต่เครื่องแบบบุกเข้าไปไหม
ใช่ค่ะตอนในบ้านใช่ค่ะใช่
ในบ้านนะตอนที่จับกุมนะ เครื่องแบบ แล้วทีนี้ตอนนี้ข่าวมันเนี่ย มันชนกันอยู่ระหว่าง เธอที่ร้องเรียนกับใช่ไหมแล้วเธอก็เปิดหน้ามาอยู่คนเดียว มันไม่มีพรรคพวกมาเลยทางตำรวจเนี่ยเขาก็เคลียร์ได้หมดทุกข้อหาที่มันแล้วแต่เขาจะพูดยังไงนะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนเนี้ย เราก็มาร้องเอา157กับตำรวจที่ชุดจับกุมถูกไหม
ค่ะ
แล้วเราคิดว่าเราเสียเปรียบไหมตอนเนี้ย
ไม่ได้คิดว่าเสียเปรียบไหมหรืออะไรค่ะหนูก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจตามกระบวนการแล้วกันค่ะ
การติดตาม
ใช่ค่ะ
ที่เคยมีประวัติไหมของเธอ
ประวัติอะไรคะ
ประวัติเกี่ยวกับอาชญากรรมถูกจับ
ไม่มีค่ะไม่มี
ใบคงใบขับขี่อะไรมีไหม
ถูกจับใบขับขี่อย่างนี้ไม่มีค่ะ
ครอบครัวอะไรมีไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
คือไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆขับรถอะไรเขาอาจจะมีบ้างนะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีไม่มีแต่ไอ้ข้อหาใหญ่ๆเนี่ยมีบ้างเปล่า
ครอบครัวจะทำไหม ไอ้ครอบครัวอะไรนี่ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีช่อโกง
ครับ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรประเภท ไม่ต้องบอกคุณตรงๆ
ไปนะคะ
คุณทำงานประเภทอะไร
หนูทำงานประเภทอะไร หนูก็มีทำ
บอกได้เลยตรงๆอะไร
อ๋อมีเป็นทำสวนมั่งค่ะทำสวน
แจ้งข้อหามาถึงน่าจะว่าอะไรไหม
ก็อยากให้ดำเนินคดีเรื่องกรรโชกทรัพย์ด้วยนะครับเพราะว่ามีการ บอกให้เขาเนี่ยโอนเงินไปให้เจ้าของบ้านนะครับทำให้เขากลัวนะครับแล้วก็พยานที่ไม่มาเนี่ย ตำรวจเขาสามารถออกหมายเรียกได้นะครับก็เดี๋ยวต้องขอให้ทางตำรวจเนี่ยออกหมายเรียกมาเพื่อมาเป็นพยานนะครับทางผู้เสียหายอีก3คนเนาะ
คดี
ครับ
ค่ะ
นี้หนักใจไหมครับเพราะว่าถ้าหากไม่จริงตำรวจก็จะมีการฟ้องกลับครับ
ผมทำคดีก็เสี่ยงการฟ้องกลับอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่กลัวนะครับแต่ว่า ทุกอย่างมันมีมูลอ่ะผมไม่ได้มาออกมามั่วๆโดยไม่มีหลักฐานออกมาพูดลอยๆมันไม่ใช่นะครับเราก็มีหลักฐานว่าบันทึกประจำวันชื่อผู้แจ้งชื่อเจ้าของบ้านคนละคนกันนะครับแล้วไอ้การโอนเงินก็โอนในขณะที่เขาถูกจับแล้ว มันมีอะไรที่ผมพูดลอยๆอ่ะนะครับทุกอย่างมีหลักฐานชัดเจนนะครับผมคือต้องบอกถ้าสู้กันในศาลเนี่ยพยาน4ปากยืนยันเหมือนกันเป๊ะนะครับแล้วมีหลักฐานโอนเงินเนี่ยมันน่าเชื่ออยู่พอสมควรนะฮะนะครับแล้วก็ถ้าตำรวจจะแย้งมาเนี่ยผมก็ขอหลักฐานแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับกล้องวงจรปิดตามพรบอุ้มหายเนี่ยผมต้องบอกเลยนะ เขามีอยู่2ประเด็นนะครับก็คือบันทึกภาพตั้งแต่ถูกจับกุมจนส่งพนักงานสอบสวนแล้วก็เขาใช้คำว่าหรือจนกว่าจะถูกปล่อยตัวนะครับผมขอดูตัวหลังดีกว่านะครับตั้งแต่จับกุมจนกว่าจะปล่อยตัวนะครับเอาให้มันชัดเจนเลยนะฮะว่าช่วงระหว่างที่อยู่พนักงานสอบสวนเนี่ยในห้องสอบสวนเนี่ยทำอะไรกันบ้างครับ
ตอนนี้หนึ่งคือรู้จักกับเจ้าของบ้านไง
อ๋อพอดีไปเล่นที่อื่นแล้วก็เจอกันนะคะ
นักเล่นเหมือนกันไปเจอ
ใช่ค่ะ
เราไปเจอกันที่อื่น
ใช่ค่ะใช่
แล้วเขาครั้งนี้เขาชักชวนมาเหรอ
เขาชวนไปเล่นที่บ้านของเขาเองค่ะ
ใครจะถามอะไรเพิ่มเติม
นี่ไม่เอ่ย
ไม่มีก็เอาช่วยเอกสารหน่อย
เอาโชว์
ขยับมาก็ได้ขยับมาที่พูดเลย
<laughs>